สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะ จากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนังคลิปนี้นะคะ ก็คือคุยหนังหลังดู เป็นหนังเรื่อง เปรต อาบัตินะคะ ก็จะมีอาจจะมีการสปอยเนื้อหาเล็กน้อยนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไม่อยากจะโดนสปอยนะคะ พี่ออมก็แนะนำให้ไปดูหนังมาก่อนนะคะ แล้วค่อยมา ดูคลิปนี้นะ ก็คือหนังเรื่องนี้นะคะ มันก็เคยฉายมาเรียบร้อยแล้วแหละ ในตอนนั้นก็ใช้ชื่อว่า อาปัตนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับมีดราม่าเรื่องการเซ็นเซอร์อะไรเกิดขึ้นถูกไหม แล้วก็ มีการกลับมาฉายใหม่ ฉบับนี้ก็เป็นแบบ Director's Cut นะคะ อันนี้ผู้กำกับก็คือ พี่ออมนึกชื่อก่อน คณิษฐานึกออกละ คุณคณิษฐานะคะ ขวัญอยู่ก็รู้สึกว่า ทำได้ดีมากในแง่มุมของภาพในการเล่าเรื่องนะคะ อันนี้พี่ออมชอบ คือถ้าคนคิดว่าแบบเฮ้ยฉากอะไรที่โดนแบนแล้วตอนโดนแบนจากตอนที่แล้วเนี่ยแล้วจะไม่ได้เห็นในตอนนี้นะ เท่าที่พี่ออมหาข้อมูลมาเราก็ยังไม่ได้เห็นนะคะ คืออะไรที่มันโดนแบนก็ยังโดนแบนอยู่ เพียงแต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือมิติของตัวละครต่างๆ ซึ่งเราจะได้เห็นมากขึ้นนะสำหรับพี่ออมชอบมากเลยในจุดนี้นะ คือเราได้เห็นเยอะ แล้วก็มีอีกอย่างที่เพิ่มเติมออกมานะคะ ก็คือตัวเปรต ออกมาค่อนข้างจะเยอะนะ ถ้าใครอยากดู เพราะว่าอยากจะเห็นเปรตเยอะๆ อันนี้ก็คือ จัดเลยนะคะ ตั๋วหนังไทยไม่ค่อยแพงด้วย พี่ออมดูแล้ว120 บาทเองนะ หนังฝรั่งบางทีเราดูตั้ง200กว่าบาท ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ ก็ถ้าอยากเห็นเปรตเยอะๆก็แนะนำให้ไปดูกันนะคะ แต่ถ้าอยากเห็นอะไรแบบว่าบิวว่าหวามันก็มีให้เราดูแบบแวบๆแต่ไม่เกินไปยังเหมาะสมในแง่มุมของหนังอยู่นะคะ การกระทำมันอาจจะไม่เหมาะสม แต่ว่าในมุมที่มันไปถ่ายทอดในหนังมันดูโอเค ไม่รู้พี่ออมพูดเข้าใจหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แล้วถ้าจะให้มาพูดว่าถ้าพี่ออมชอบอาปัตหรือว่าเปรตอาบัติมากกว่ากัน คือมันชอบกันคนละแบบนะคะ ในของอาปัตเนี่ยพี่ออมรู้สึกว่าน่ากลัวกว่านะคือส่วนตัวพี่ออมคิดว่ามันน่ากลัว เพราะว่าการที่เราเห็นเปรตน้อยเนี่ย มันบิ้วอารมณ์เรามากกว่า คือมันยิ่งทำให้เราจินตนาการไปกว้างไกลแล้วรู้สึกว่ามันน่ากลัวมากนะคะ แต่อันนี้มันเห็นเยอะไปไง เราก็เลยรู้สึกอ๋อนี่เปรตนะมันก็รู้สึกเท่านั้นนะ เพราะส่วนตัวพี่ออมคิดว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็น และสิ่งที่เราจินตนาการว่ามันเป็นยังไงคือมันน่ากลัวกว่าสิ่งที่เราเห็นไง คือพี่ออมจะนึกถึงเวลาบางทีพี่ออมนอนอยู่แล้วแบบเหมือนเห็นใครยืนอยู่มุมห้องอะไรแบบเนี้ย แล้วเราก็แบบกลัวแบบกลัวสวดมนต์สวดมนต์กลัวก็ไม่หายสักทีรู้สึกว่ามันแบบมันน่ากลัวมากอะแต่ถ้าสมมติพี่ออมแบบ อึดแบบฮึดตัวเองขึ้นมาแบบโอ๊ยใครอยู่มุมห้องวะแล้วก็อยู่ดีก็ผลึงลืมตาขึ้นมามองอ่ะไม่มีจบอะไรประมาณเนี้ยคือสิ่งที่เราเห็น มันไม่น่ากลัวเท่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะสำหรับพี่ออมแล้ว เพราะฉะนั้นในความน่ากลัวนะพี่ออมให้แบบอาปัดน่ากลัวกว่า แต่ถ้าพูดถึงมิติตัวละครต่างๆแล้วเนี่ยพี่ออมรู้สึกว่าฉบับของ Director's Cut อันนี้ทำดีกว่านะคะแต่รู้สึกว่า jump scare เยอะไปนิดนึงนะสำหรับพี่ออมเพราะพี่ออมมันขี้ตกใจนะคะแล้วก็ คือบางทีมันเยอะแล้วเราจะหงุดหงิดไงแต่มีบางไอแล้วมีอันนึงที่พี่ออมสะดุ้งทั้งสองรอบเลยคือประมาณว่าไออาปัดเราก็สะดุ้งไอตอนที่แบบตุ๊กแกนะ ที่แบบตุ๊กแกตกอ่ะอันนี้ก็สะดุ้งเหมือนกันไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันทั้งที่รู้นะว่ามันกำลังจะมาแต่ก็ยังตกใจอยู่นะคะ ก็นะถ้าใครชอบ jump scare ก็เรื่องนี้ก็พอได้อยู่นะแต่ส่วนตัวแล้วพี่ออมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าเหนื่อยค่ะเหนื่อยดู jump scare แล้วมันเหนื่อยมากนะ มีเรื่องไหนอีกที่พี่ออมชอบนะคะคือหนังมันเพิ่มมิติตัวละครแล้วเราก็พูดถึงตัวของฝ้ายอะนะมีเด็กคนหนึ่งที่ชอบ พระซันอะชอบเนนซันนะคะ เขาก็แบบเหมือนกับอธิบายว่าเด็กคนนี้เนี่ย โดนพ่อทิ้งนะ แล้วเธอก็ไม่รู้สึกว่าจะกลัวบาปอะไรเท่าไหร่ทั้งที่เธอก็ คุณย่าหรือคุณยายสอนมานะแต่คือเขาไม่เห็นไงคือพ่อทิ้งเขาไปพ่อไม่เห็นรับกรรมอะไรเลยเขารู้สึกว่าเขาเหมือนกับต้องมาทนอย่างเงี้ยคือ กรรมมันเหมือนกับจับต้องไม่ได้สำหรับเธอนะคะเธอก็เลยบอกว่าเธอเชื่อในความรักเท่านั้นนะคะพี่ออมดูแล้วพี่ออมเข้าใจความรู้สึกของตัวละครนี้นะแต่ว่าพี่ออมแค่ไม่เห็นด้วย <laughs> พี่ออมเชื่อใช่ความรักเป็นเรื่องสวยงามระหว่างคนสองคนนะคะแต่ว่าในกรอบสังคมมันก็มีอยู่คือถ้าชอบพระใช่ไหมคือคุณเลือกได้นี่คุณเลือกที่จะเป็นพระหรือไม่เป็นพระก็ได้ถูกไหมคือถ้ารักกันก็ไม่เห็นยากเลยก็เลิกเป็นพระสิแล้วก็ มาคบกันเท่านั้นเองคือมันก็ต้องมีบริบทกรอบของสังคมคือความเชื่อว่าความรักเป็นสิ่งสวยงามมาถูกต้อง แต่ไม่ใช่ว่าเราจะมองข้ามไปทุกอย่างนะคะ ก็ประมาณนั้นนะแล้วก็หนังเรื่องนี้มันก็มีการเหมือนกับแบบเฉลยปมออกมานะซึ่งก็เหมือนอาปัดนั่นแหละแต่พี่อมจะพูดรวมๆไปเลยนะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระทินนะคะพระทินเนี่ยเขา ถูกสรพงษ์ชาตรีนะคะในเรื่องนะฆ่าเพราะว่าเหมือนกับ พระทินเนี่ยก็แบบโอ๊ยพระนี่ทำไมพระเลวจัง แบบมีอะไรกับสีกามีไปแล้วคนหนึ่งมีลูกนะคะเป็นในใบ้แต่ก็ยังไม่หยุดอีกจนกระทั่งแบบผู้หญิงคนหนึ่งฆ่าตัวตายแล้วก็ยังคงที่จะแบบไปนอนกับผู้หญิงอยู่อะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยมาพระทินก็เลยมาคอนฟรอนต์สรพงษ์ชาตรีแล้วก็สุดท้ายนะคะก็โดนฆ่ายัดหีบเอาไว้ ก็คือในข้อดีของการดูรอบที่สองเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าแบบ พี่อมมีมุมมองมากขึ้นไงว่าอ๋อคนนี้เนี่ยคือเขาตายมาตั้งแต่แรกเพราะว่าในตอนที่พี่อมดูอาปัดรอบแรกเนี่ยบางครั้งเราก็รู้สึกโอเคพระทินเป็นผีใช่ไหมมาเฉลยที่หลังว่าพระทินเป็นผีแต่เหมือนกับว่าเห็นมีคนตักบาตรให้พระทินหรือว่า เขาก็แบบยืนอยู่กับที่หลายๆคนอยู่ด้วยอ่ะคือมันเป็นสถานการณ์ที่พระทินอยู่กับเนนซันอยู่กับเจ้าอาวาสคืออยู่กับหลายคนไงแต่พอรอบนี้มาดูนะคะเราเห็นว่า ส่วนใหญ่ที่มันมีหลายๆคนเนี่ยพระทินจะไม่ค่อยได้ interact กับใครเลยยกเว้นเนนซันอะไรประมาณเราก็โอเคถือว่าทำได้ดีนะ เพราะว่าตอนที่พี่ออมดูอาปัดจบพี่ออมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเขาตัดต่อพลาดหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่มาดูก็ไม่ใช่นะคือเขาค่อนข้างจะเก็บรายละเอียดแล้วก็หยอดรายละเอียดต่างๆได้ดีนะคะแล้วก็ ในส่วนของเปรตที่ในเวอร์ชันนี้ออกมาค่อนข้างจะเยอะเนี่ยพวก CG อะไรก็ดูโอเคนะมัน ไม่ดูขัดตาอะไร สำหรับพี่ออมแค่ดูขัดใจเท่านั้นเองที่ออกมาค่อนข้างจะเยอะนะคะเพราะฉะนั้นความน่ากลัวสำหรับพี่ออมมันก็เลยลดลงในส่วนนี้นะ ก็โอเคคลิปนี้พี่ออมไม่มีอะไรมากนะคะก็แค่มาแบบคุยหนังหลังดูตอนหลังดูจบเท่านั้นเองตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะจะเที่ยงคืนแล้วก็บรรยากาศน่ากลัวมากเลยที่จอดรถโล่งเลยเนี่ยคือถ้าใครเห็นอะไรแวบๆไม่ต้องบอกพี่ออมนะคะ <laughs> พี่ออมเป็นคนกลัวผีโอเคค่ะคลิปนี้ยังไงพี่ออมขับรถกลับบ้านก่อนนะ รู้สึกนั่งแล้วเริ่มวังเวงนะคะเริ่มหลอนก็ยังไงดูคลิปนี้จบแล้วนะก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่องทางช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนังแล้วเจอกันค่ะบาย